สวัสดีครับวันนี้ครับพี่วุฒิครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่วุฒิอยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับพี่วุฒิมาอยุธยามาอ่างทองแล้วก็มาที่สุพรรณบุรีครับเช้านี้ครับพี่วุฒิเอาบรรยากาศครับบึงฉวากครับที่รีบึงฉวากรีสอร์ทนะครับอันนี้ด้านหลังนี่ก็คือบึงฉวากครับเป็นบึงน้ำขนาดใหญ่ครับวันนี้ครับพี่วุฒิพาทุกคนมาเที่ยวบึงฉวากครับแต่เช้านี้ครับเมื่อคืนพี่วุฒินอนที่ บึงฉวากรีสอร์ทแห่งนี้นะครับเป็นบ้านไม้ครับบ้านไม้บรรยากาศดีมากๆฟินมากๆเลยครับนี่คือบรรยากาศครับ เสียงนกการ้องกัน สนั่นหวั่นไหวสวยครับเป็นเหมือนยังเป็นรีสอร์ทบ้านทุ่งครับบ้านทุ่งจริงๆเลยเนี่ยบรรยากาศดีมากๆเลยครับมีหมอกลง ที่กรอบผิวน้ำพอจางๆฟินๆครับบรรยากาศครับสดชื่นครับพี่วุฒิก็เดินออกกำลังกายครับเราตื่นเช้านะครับตื่นเช้า ก็ให้รางวัลชีวิตกับคนตื่นเช้าคืออากาศดีครับพี่วุฒิก็มาเดินครับพี่วุฒิชอบเดินออกกำลังกายยามเช้าครับเดินชิลๆดูนู่นดูนี่ไปดูนกดูไม้ไปบรรยากาศครับนู่นนะเห็นไหม รีสอร์ทที่พี่วุฒิอยู่ครับก็เป็นรีสอร์ทเป็นบ้านไม้ ด้านด้านล่างก็มีโต๊ะครับสำหรับเราก็เวลามีงานเงินเรามาเที่ยวนี่คนที่มากินมาดื่มแล้วก็ดื่มกันด้านล่างก็ได้ฮะหรือข้างบนก็ได้แล้วแต่อัธยาศัยครับมองมุมครับแต่ว่าตอนเย็นก็มียุงหน่อยนะครับแต่ตอน มียุงแล้วก็หนีเข้าห้องเปิดแอร์ครับสบายสบายชิลๆครับตอนเช้านี่อากาศจะดีครับพี่วุฒิชอบครับที่นี่ครับบรรยากาศยามเช้านี่ดีมากๆเลยครับ ฟินครับสำหรับบ้านไร่ชัยทุ่งนะครับคนไหนที่อยู่ในเมืองครับอยู่ในเมืองไม่เจอสภาพครับบ้านไร่ชัยทุ่งอากาศดีๆแบบนี้ครับมาครับแวะมานอนกันที่บึงฉวากกันสักคืนนะครับแล้วเราจะพบความสดชื่นในยามเช้าแห่งนี้นะครับ ตรงนี้มันเดินกว้างมากๆครับเดินออกกำลังกายนะครับเดี๋ยวพี่วุฒิก็มีโปรแกรมครับออกจากนี่ครับเดี๋ยวพี่วุฒิสายๆเดี๋ยว นัดเขาบอกว่าเดี๋ยวประมาณสัก แปดโมงแปดโมงกว่าๆเนี่ยให้เอาข้าวมาส่งครับเพราะที่นี่ครับเขาอาหารเขามีอาหารเลี้ยงนะครับเขาจะเอาอาหารมาส่งให้เราจะกินอะไรเราไปตอนติดต่อเขา ตอนที่เรามาติดต่อเรื่องห้องครับเราก็จะกินอะไรก็ติ๊กบอกครับแล้วเช้าจะกินกี่โมงครับเช้าเขาก็จะเอามาเสิร์ฟเอามาให้ถึงห้องนะครับตอนนี้พี่วุฒิก็ยังไม่ได้กินอะไรนะครับพี่วุฒิก็เลยมาถ่ายให้ทุกคนได้เห็นได้ดูยามเช้าครับมาดูอากาศดีครับของบึงฉวากสุพรรณบุรียามเช้าแห่งนี้นะครับว่ามันจะเป็นยังไงนี่พี่วุฒิก็ถ่ายออกมาเป็นไกด์ไลน์ครับ ให้ทุกๆคนได้รู้ครับว่ามาบึงฉวากเราจะมานอนที่บึงฉวาก รีสอร์ทก็ได้ครับหรือว่าฝั่งตรงข้ามก็มีครับมีรีสอร์ทนะครับมีรีสอร์ทให้ให้เช่าแล้วแต่ครับมันก็มีหลายราคาครับแล้วแต่คนชอบครับแล้วแล้วแต่คนชอบวิวครับทัศนียภาพของแต่ละคนก็มันแถวนี้ครับมันมีทัศนียภาพไม่เหมือนกันครับแล้วแต่คนชอบและคนชอบแบบไหนก็เลือกเอาตามสบายครับแถวนี้ก็มีรีสอร์ทให้ให้เลือกอยู่หลายรีสอร์ทเหมือนกันนะครับไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวพี่วุฒิกล่าวว่าเดี๋ยวพี่วุฒิทานข้าวกินอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่วุฒิจะพาหาพาทุกคนมามาเที่ยวครับมาเที่ยวสวนสัตว์ครับที่บึงฉวากแห่งนี้นะครับบึงฉวากแห่งนี้ก็จะมีสวนสัตว์วันนี้ก็มีโปรแกรมครับเราเที่ยวกันมาตั้งแต่ ทริปครับมาจากอยุธยาแล้วก็มาที่อ่างทองแล้วมาสุพรรณบุรี มาที่บึงฉวากแห่งนี้พี่วุฒิขึ้นมาสูงสุดเลยครับเดี๋ยวพี่วุฒิก็จะไล่ลงไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวพี่วุฒิก็จะไปที่ ที่ ที่ตลาดครับ ไปตไปตลาดตลาดเก่า แถวแถวย่านนี้ก็มีครับแล้วก็ไปไปที่หมู่บ้านควาย ไปวัดอุ้ยไปหลายที่เลยกันแล้วไปวัดพระแกะสลักที่หน้าผาน่ะหลายอย่างเดี๋ยวอุบไว้ก่อนว่าจะไปไหนเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ชมครับตอนนี้เรามาดูก่อนครับว่าภายในครับบึงฉวากรีสอร์ทนี้ก็บรรยากาศก็เป็นยังไงครับนี่คือบ้านไม้ครับบ้านไม้จริงๆไม่ใช่บ้านไม้นะครับบอกเลย <laughs> บ้านปูนนะบ้านบ้านที่แบบว่า เสาว่าเสาต้นเขาจะเป็นเหมือนอย่างต้นไม้เขาเลยเรียกว่าบ้านไม้แต่มันไม่ใช่ตอไม้ครับมันเป็นปูนที่เขาสร้างขึ้นมานะครับสร้างบรรยากาศขึ้นมาว่ามันเป็นบ้านจากตอต้นไม้เนี่ยก็สวยอย่างครับเดินชิลๆครับเดินอากาศดีครับเสียงนกร้องก็เยอะแยะไปหมดเลยครับอากาศตอนเช้าดีมากๆเลยครับเรามาเดินนะรถลาก็ไม่ค่อยมีวิ่งนะครับตรงนี้มันก็มีถนนเหมือนกันแต่ว่าไม่มีรถช่วงนี้ครับเราสูดหายใจเข้าปอดไปลึกๆนะครับเราก็หายใจชูมือขึ้นสูงๆแล้วก็หายใจเข้าไปลึกๆเลยให้เต็มปอดเลยครับแล้วเราก็ค่อยๆผ่อนออกมาทางปากนะครับดึงอย่างเงี้ยเราให้ให้อาหารปอดครับให้ปุ๋ยกับปอดของเราเองนะครับเราก็จะได้อากาศที่ดีๆเนี่ยเรายืนอย่างนี้ทำงี้สบายๆชิลๆเดินนะครับพี่วุฒิไม่ชอบวิ่งครับพี่วุฒิชอบเดินนะเดินเดินไวบ้างช้าบ้างครับแล้วเราก็หยุดครับเราหยุดหายใจโดยการยกมือขึ้นเหนือหูทั้งสองข้างครับแล้วหายใจเข้าปอดลึกๆให้มันเต็มปอดเลยแล้วก็ค่อยๆผ่อนฮะผ่อนออกมาทางปากเนี่ยเรารู้สึกว่า อย่างเงี้ยปอดเราจะแข็งแรงครับทำแบบเนี้ยสบายๆมะเร็งปอดไม่ถามหาครับและอย่างวุฒิพี่วุฒิไม่ได้สูบบุหรี่ครับก็เลยเออมีสุขภาพพลามัยแข็งแรงครับแข็งด้วยแรงดีด้วยนะครับ <laughs> คุยคุยคุยซะหน่อยนะนี่คือบรรยากาศครับที่บึงฉวากครับบึงฉวากสุพรรณบุรีครับสุพรรณบุรีฮะอย่างนี้เป็นบ้านเดี่ยวนะครับ บ้านแฝดก็มีบ้านต้นไม้มีทั้งบ้านเดี่ยวบ้านแฝดครับใครชอบแบบไหนก็เลือกได้เลยครับวัน จันทร์ถึงพฤหัสก็ราคาหนึ่งศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ราคาหนึ่งนะครับอันนี้คือแต่แตกต่างแค่สองร้อยเองไม่มีปัญหาแล้วครับนิดหน่อยครับสบายๆจิ๊บๆสำหรับการเดินทางครับการเดินทางเราก็ได้สถานที่ดีๆได้ที่พักผ่อนดีๆแล้วก็สบายใจครับสบายๆพี่วุฒิเป็นคนอย่างนี้ครับขอให้นอนหลับสบายๆครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ไม่ได้นะครับนี่คือบรรยากาศครับที่บึงฉวากแห่งนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับแล้วเดี๋ยวพี่วุฒิจะเอาคลิปดีๆเอาภาพดีมาฝากทุกคนที่อยู่ทางบ้านที่ไม่ได้ออกไปไหนนะครับกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับแล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ช่วยแชร์คลิปของพี่วุฒิออกไปให้ทุกคนได้รู้ได้เห็นกันครับเพื่อเป็นวิทยาทานในการชมกัน